สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำเมนูยำถั่วลูกไก่นะคะก่อนอื่นนะคะนำเนยถั่วลิสงตราพอฟูดลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำตาลมะพร้าวนั่นเองนะคะเราจะใช้แต่ของวัตถุดิบที่มีประโยชน์เท่านั้นนะคะหลังจากนั้นก็เทเกลือลงไปเลยนะคะด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ หลังจากที่ซีอิ๊วขาวเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมาเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากที่เคี่ยวเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมะนาวมาบีบได้เลยนะคะบีบเท่าไหร่ก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ นี่ก็จะเสร็จแล้วนะคะน้ำยำของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันได้เลยนะคะเริ่มต้นด้วยการเตรียมแตงกวานะคะแตงกวานะคะเราจะใช้4-5แกนนะคะเราก็จะมาหั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ เราจะใช้แค่หัวเดียวนะคะเพื่อนๆแล้วต่อด้วยมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศเราก็จะใช้2ลูกนะคะ ตามที่เราชอบเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เตรียมอะโวคาโดได้เลยนะคะเพื่อนๆนำมาแกะเม็ดเสร็จแล้วนะคะเราก็เอามาแกะเปลือกแกะเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆเหมือนลูกเต๋าได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำถั่วลูกไก่มายำได้เลยนะคะต่อด้วยถั่วแดงนะคะแล้วก็ใส่ถั่วแดงไปเลย หลังจากใส่ถั่วแดงเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่วัตถุดิบตัวอื่นๆลงไปได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลย เมื่อกี้เราก็เตรียมไว้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะเราก็โรยหน้าด้วยงาดำงาขาวและก็งาม่อนนะคะโดยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำยำของเรานั่นเองค่ะเพื่อนๆเทลงไปเลยนะคะเทไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะและแล้วยำถั่วลูกไก่ของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะเพื่อนๆน่ากินน่ารับประทานไหมคะเพื่อนๆท่านไหนสนใจหรืออยากลองทำนะคะสามารถลองไปทำตามกันได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ